สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้วันศุกร์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ เวลาหกโมงครึ่งนะ ที่ริมโขงครับประภาพันธ์ ประภาพันธ์ชมโขง นะฮะโรงแรมประภาพันธ์ชมโขงวันนี้มา มาพักที่นี่มาพักแต่เมื่อคืนวันที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้สมาชิกที่ร่วมเดินทางนะ ยังไม่ออกจากห้องมาเลยนะ แต่กับผมเชิดชัยกลางสาธรคนกล้ามหาเงาะนะก็มาสัมผัสบรรยากาศในยามเช้า นะฮะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนตึงนะครับ ประภัยขามวุฒินะฮะท่านผู้ปกครองสถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายนะครับหนองคายนะบ้านหนองคายให้การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็พามา พักที่นี่นะฮะเมื่อคืนวานนะพักที่ ที่บ้านเด็กชาย แต่คราวนี้เพื่อนตึงก็ เกรงว่า จะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยให้มาพักที่นี่นะครับริมโขง ราคาไม่แพงครับที่นี่นะคืนหนึ่งก็หกร้อยบาทพร้อมอาหารเช้าด้วยนะฮะ ปรากฏว่า พี่น้อยนะซึ่งเป็นหุ้นส่วนของที่นี่เคยอยู่ที่สระบุรีด้วยนะครับเคยเป็นผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหม ที่สระบุรีแล้วก็ได้รู้จักกับพี่ดิเลกซึ่งเป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่ง นะฮะ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า สิ่งที่ได้มาพบปะเจอเจอกันนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับ ก็ได้ขอเบอร์โทรของพี่ดิเลกไปด้วยนะฮะ คราวนี้ภาพ สัญญาณภาพตอนนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยคมชัดนัก แล้วก็หน้าของผมเนี่ยจะดำ แต่อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับ ได้เห็นป้าย นะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการเขาเรียกว่า แนะนำประชาสัมพันธ์ด้วยว่าใครมีโอกาสผ่านมาที่หนองคายก็ มาพักที่โรงแรมประภาพันธ์ชมโขงสะอาด นะครับดูแลแบบญาติมิตรเลยนะครับอบอุ่นนะฮะ อาหารเช้าพร้อมนะฮะนี่ผมก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงไปรับประทานอาหารเช้านะฮะ วันนี้ต้องไปร่วมงานนะทอดกฐิน ที่วัดศรีเมืองหนองคายนะครับเป็นกฐินของ อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เมื่อวานที่วัดโพชัยนะครับเป็นกฐินพระราชทานของในหลวงนะครับ สองวันแล้ววันเสาร์เนี่ยเป็นกฐินของกระทรวงนะที่ยโสธร แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า แม่บ้านนะครับ จะได้เดินทางไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ในฐานะที่เป็นผู้ติดตามนะมาคอย ดูแล ลูกสาวลูกชาย สร้างครอบครัวให้มีความอบอุ่นความรักเป็นโฮมสคูลด้วยนะครับ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของ คนกล้ามหาเงาะที่รายงานให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับทราบนะครับ เมื่อคืนก็ได้ โพสต์รูปข้อความเล็กๆน้อยๆนะครับขึ้นไปในไลน์กลุ่มของนักประชา ห้าทับสามสิบหก ก็ขอทักทายนะครับ ด้วยความสุขความยินดียิ่งนะครับเรากำลังทำงานเพื่อบ้านเมือง ทำงานเพื่อพัฒนา ประชาชนนะฮะให้เป็นคนที่มีคุณภาพ ให้มีภูมิคุ้มกันนะฮะ เป็นกำลังหลักของครอบครัวของประเทศชาติต่อไป แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาก็มีโอกาสเจอเพื่อนนะ เพื่อนก็ได้ดิบได้ดีนะเป็นหัวหน้าหน่วยงาน ไปพบกับอารันชัยเชษฐานะครับซึ่งก็รักษาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด แล้วก็ ผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการด้วยนะฮะที่ชัยนาท แล้วก็ได้ข่าวว่ารักษาการหัวหน้าบ้านเด็ก และครอบครัวชัยนาทด้วยนะครับ งานก็เยอะแต่ก็มี เวลามาดูแลเพื่อนนะครับไปทานก๋วยเตี๋ยวกันที่ชัยนาทก็คงได้ร่วมกันทำงานเพื่อพัฒนา ชุมชนนะครับที่ชัยนาทเพราะว่ามีคนที่รู้จักเขาสด ต้องการที่อยากจะทำศูนย์ ชีวิตสดใสที่หันคาก็เลย ไปให้รู้จักกันนะครับ ได้รู้จักได้พบกับไม่ใช่ไม่ใช่ได้รู้จักหรอกได้พบกับเสมานะครับท่านผู้ปกครอง นิคมพิมายนะครับคงได้ไปช่วยงานในเรื่องของมูลนิธิ ท่านตึงนะครับก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ตั้งได้พูดคุยเมื่อวานนะครับ ท่านตึงได้พาไปเที่ยวที่ลาวนะครับดูแลอย่างดีเลยนะฮะ เหมารถตู้นะฮะพาข้ามไปฝั่งนู้น นะครับไปถ่ายรูปนะครับสถานที่สำคัญสำคัญ ของทางเวียงจันทน์นครเวียงจันทน์นะประตูชัยวัดพระธาตุหลวง นะฮะที่นั่นนะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนั่งสบายๆนะครับบรรยากาศริมโขงให้เห็นหน้าให้มันชัดกว่านี้ครับ นี่หน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ